ที่นี่คือวัดพระธาตุหริภุญชัย
นมัสการครับท่านอาจารย์ ครับ
ต้นสาละต้นนี้อยู่หลังบริเวณพระธาตุหริภุญชัย ต้นสาละนี่ถือว่าเป็นต้นไม้ มงคลในพุทธศาสนาเป็นสัญลักษณ์ของการประสูติต้นนี้เป็นต้นแท้จริงคือเหมือนเดิมทุกอย่างเป็นต้นไม้ที่ พระพุทธมารดา เหนี่ยวกิ่งสาละประสูติเจ้าชายสิทธัตถะ นี่ดูนี่ กิ่งยาวนี่ดอกสวยมาก แล้วก็นี่คือผล นี่คือผลข้างบนดอกเนี่ยต้องซูมมาใกล้ๆเห็นความงามของดอกสาละ นะ หรือเรียกว่าสารวันสารวันนี่คือป่าสาละนั่นแหละต้นสารวันพระพุทธเจ้าประสูติและก็ปรินิพพานที่ใต้ต้นสาละนี้ พวกเราชาวพุทธเนี่ยมักจะเข้าใจ ไม่ครบถ้วนเข้าใจว่า ต้นโพเป็นสัญลักษณ์ของพุทธศาสนาต้นเดียว ต้นโพนั้นเป็นต้นไม้ที่พระเจ้าตรัสรู้แต่ต้นสาละนี่เป็นต้นไม้ที่พระเจ้าประสูติ แล้วก็ปรินิพพาน ดูดอกงดงามมากนี่ความงามของเขาต้นสาละต้องซูมดูใกล้ๆดูใกล้เห็นความงาม เกสรสวยมากแล้วก็ผลใหญ่ นี่เป็นวัดทุกวัดควรจะปลูกไว้หนึ่งต้นให้พุทธศาสนิกชนได้เห็น พวกเราส่วนใหญ่จะปลูกแค่ต้นโพ แล้วก็จบจริงๆแล้วต้องปลูกสาละด้วยนี่ปลูกสาละให้เยาวชนรุ่นหลังได้เห็นว่าพระพุทธเจ้า ประสูติที่นี่ และก็ปรินิพพานที่นี่ บางแห่งบางวัดจะปลูกต้นสาละสองต้นเพราะตอนพระพุทธเจ้าปรินิพพานนั้นพระองค์จะปรินิพพานระหว่างต้นสาละสองต้น แต่มีต้นเดียวก็ไม่เป็นไรให้เรารู้เนี่ย พุทธมารดาเหนี่ยวกิ่งประสูติอย่างนี้พระพุทธเจ้าประสูติด้วยท่ายืนและเป็นพระโพธิสัตว์ในประสูติท่านี้มีไม่กี่คนในโลก ที่ประสูติท่านี้คนมีบุญเท่านั้นนะแต่พระพุทธเจ้านั่งแล้วก็ประสูติออกมายืน อย่างนี้คือต้นสาละอยู่ที่บริเวณหลังพระธาตุหริภุญชัยด้านหลังวัดที่เก่าแก่มานานและพระสงฆ์มีความเข้าใจในศาสนาท่านจะปลูกต้นสาละไว้อย่างน้อยหนึ่งต้นหรือสองต้น ควบคู่กับต้นโพแล้วก็ต้นตาลด้วยต้นตาลคือลักขิวันนะก็จะปลูกต้นตาลด้วยแต่ที่นี่ยังหาต้นตาลไม่เจอนะมีแต่ต้นโพต้นโพที่นี่มีเยอะนะนี่คือต้นสาละ เวลาไหว้พระธาตุแล้วก็มาอย่าลืมมาที่ต้นนี้ด้วยนี่ ต้นสาละ ส่วนด้านนี้ก็เป็นบริเวณพระธาตุหริภุญชัยด้านหลังห่างกันนิดเดียวนะถ้าใครเวียนเทียนก็จะเจอยังไงก็ต้องเจอว่าอยู่ติดกันห่างกัน5 เมตรนะ ห่างกัน5 เมตรสวยงามเหลืออร่ามวันนี้วันพระนะวันพระ วันที่23 กันยายน 2555 วันพระพอดีเลยมีคณะเรา สองคณะที่มาทำพิธีนี้มาเวียนเทียนไหว้พระในวันพระที่วัดพระธาตุหริภุญชัย ทองคำทั้งนั้นเลยสวยงามเหลืองอร่าม นี่ซูมดูไกลก็ได้สวยเลยต้นนี้อายุยืนยาวนาน ปลูกมาหลายปีแล้ว ออกดอกออกผลสวยงาม